วันนี้เป็นวันพุธ ที่สี่มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ พระ ในวัดของเราสี่สิบเอ็ด ลงมาฉัน ยี่สิบหกโอ้งดฉันสิบห้านะวันนี้ คงจะครูบาทำไปทำกำแพงแล้วก็คงจะเหนื่อย ลืมตื่นเสียแล้วมั้งเนี่ยฮะ พระไม่ลงมาฉันสิบห้ารูปวันนี้ แต่ตามไม่จริงพระน้อยพระหนุ่มอดบ้างดี ถ้าไม่มีการอดเฉลย มันเป็นส่วนเกิน เหมือนกับช้างมันจะตกมัน มันต้องให้งดอาหารบ้าง จึงจะเอาชนะทางจิตใจของเราอยู่ ถ้าว่าวันไหนกับวันเก่า บำรุงร่างกายมันกระทับถมทางจิตใจ นะนักปฏิบัติต้องสังเกตตนเอง ไม่มีใครที่จะสังเกตตนเองได้ยิ่งกว่าตัวของเรา การอดอาหารไม่ใช่ว่า เห็นหมู่อดหรือว่าอดแบบ ไม่คิดไม่อ่านมันก็ไม่ได้ การอด <coughs> การอดอาหารก็ต้องดู กาละการสถานที่ การเวลา เวลาเราจะทำอะไร จะวันเราจะอดอาหาร ไม่ใช่ว่าคิดได้คิดอด เราต้องมองดูตัวของเราซะก่อนว่าช่วงนี้เราควรจะอดอาหาร ในเมื่ออดอาหาร เราก็ ตั้งจิตอธิษฐานไว้ตั้งแต่ กลางคืนแล้วว่าเออวันพรุ่งนี้เราจะอดอาหาร ถ้าไม่มีอะไรเราจะอดไปเรื่อยๆ แต่อย่าไปตั้งสัจจะ การตั้งสัจจะในการอดอาหาร หลวงพ่อเคยทำมาแล้วไม่ดี เพราะเหตุไร ก็เหมือนกับเราไป ทำมาค้าขายนั่นแหละ เขาเราจะไปตั้งสัจจะว่าข้าพเจ้าจะไปขายกาแฟ อยู่ตรงนี้เจ็ดวัน แต่พอไปตั้งร้านกาแฟแล้วไม่มีใครมา เราหนีก็หนีไม่ได้เพราะเราตั้งสัจจะว่าเราจะอยู่ที่นี่ พอในสุดก็เลย <laughs> อยู่อย่างนั้นแหละ มันจะเกิดไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะมีมีใครไม่มีคน เออ ทีนี้ก็ไม่ได้เพราะได้ตั้งใจเอาไว้แล้วนะว่าจะอยู่ที่นี่เจ็ดวัน นี้ก็เหมือนกันอาการอดอาหาร พอเราจะอดอาหาร เราไปตั้งสัจจะเอาไว้พอภาวนาเข้าไปแล้วจะนี่โอ้ ไม่รู้ว่าสัญญาไม่รู้ว่าสังขาร ความปรุงความแต่งอีลุงตุงนางอีลังตังนงเข้ามาหมด ผลในสุดก็เลย ทูชี้อยู่อย่างนั้นแหละพอได้ตั้งสัจจะ ไว้แล้วว่าจะอดเจ็ดวัน ผลที่สุดออกมาจะเป็นบ้าเอาทีนี้ <laughs> เออ เพราะนั้นการอดอาหารหลวงพ่อจึงไม่แนะนำว่าให้ตั้งสัจจะ เพียงแต่ว่า เราจะอดอาหารไปเรื่อยๆในช่วงนี้เราจะภาวนาแต่ สัจจะ ในตัวของเราคือข้าพเจ้าจะให้มีสติสัมปชัญญะให้มากที่สุด จะไม่ให้มันเผลอ ตัวนี้ให้มีสัจจะ ถ้าไม่มีสัจจะตัวนี้แปลว่าการภาวนา การอดอาหารและการภาวนาโดยมากจะล้มเหลว แต่ถ้าเรามีสัจจะในจุดนี้นะข้าพเจ้าจะให้มี สติสัมปชัญญะให้ต่อเนื่องให้มากที่สุด ถ้ามันเผลอไปเมื่อไหร่เมื่อนั้นข้าพเจ้าจะ กลับมาให้มันให้มันอยู่กับที่ปลายจมูกของข้าพเจ้า จะไม่ให้มันเผลอ อันนี้นะควรจะมีสัจจะตัวนี้ แต่ว่าเรื่องสัจจะที่จะอดอาหารไปกี่วัน นั้นไม่ควรจะมี ตามที่หลวงพ่อเคยปฏิบัติมานะ เพราะว่าบางครั้งเราไปภาวนาเนี่ย มันนั่งเข้าไปแล้วมีแต่สัญญามีแต่สังขารมารบกวน คราวนั้นต้องถอยออกซะก่อนไปว่าสู้กิเลสไม่ได้ <laughs> ต้องถอยทัพเพราะงั้นแต่ ไม่ใช่จะบุกเข้าไปบุกเข้าไป ขนำเข้าไปเผลอเผลอ เสียคู่เสียคนได้ง่ายๆเสียกองพลกองพันได้ง่ายๆในเมื่อขยับเข้าไปเลยตีเข้าไปแล้วโอ้โหไม่ได้กิเลสมันหนาแน่นถอยออกมาก่อน พอถอยเข้ามาได้จังหวะอีกเข้าไปอีก พอเข้าไปทีสองนะจะไม่เหมือนทีแรกนะทีแรกเข้าไปคราวนั้นมาลมมาต้มแต่เขา พอไปคราวนี้ตั้งท่าใหม่ซัดเลยทีนี้ เออรู้สึกเห็นผลออกมาเลย เออรู้สึกว่าลาบคาบ ตามที่ตนเองต้องการเน่ง ผิดปกติเหมือนไม่เหมือนครั้งก่อน นี่แหละการภาวนาสำหรับพระลูกพระหลานทั้งหลายให้สังเกตดูตนเอง คณะศรัทธาญาติโยมลูกหลานก็เหมือนกัน การภาวนาเนี่ย ต้องลักษณะอย่างนั้นแต่เราก็ต้องสังเกตดูตนเองว่า เราที่มันง่วงนอนเพราะอะไร เราทานอาหารมากเกินไปใช่ไหม หรือเราทานอาหารประเภทไหน ทำให้เราง่วงเหงาหาวนอนเนี่ย อันนี้ก็ให้สังเกตตนเอง เรานั่งในที่มืดเกินไปใช่ไหมเรานั่งนั่งในที่อับเกินไปใช่ไหม เรานั่ง ในสถานที่อย่างไร จิตใจของเราจึงจะ มีความได้รับความสงบ การนั่งภาวนาเราต้องดู ในที่ปลอดภัยไม่ให้ยุง พวกยุงกัดแมลงตอมอย่างนี้ก็ ก็ทำให้เรา ไม่ได้รับความสงบเหมือนกัน เพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านนะวิธีการภาวนา ต้องหาทำเลต้องหาที่นั่ง ในวัดของเราคนนี้นะกุฏิหลังไหน ที่มันว่างๆคน ขนาดหลวงปู่แหวน ที่ ที่หลวงพ่อ ที่หลวงพ่อไปอยู่กับท่านปีสองพันห้าร้อยสิบ อายุของท่านก็เจ็ดสิบกว่าแล้วสุขภาพของท่านก็ไม่ค่อยดี อีกต่างหาก พอท่านพักผ่อน ประมาณสักเที่ยงกว่าๆเนี่ย หรือมาบ่ายโมงเนี่ย พออากาศ แสงพระอาทิตย์รับต้นไม้ท่าน ท่านก็ถือสุด สุดก็คือผ้าอาบน้ำผ้าอาบน้ำที่มันขาดหรือผ้าจีวรที่มันขาด ท่านจะมาฟันนะฟันให้เป็นสองเกลียวนะ พอพองเกลียวท่านก็ถือไปด้วย จากนั้นก็ถือ โดยมากหลวงปู่แหวนท่านสูบบุหรี่ขี้โยนะ ที่เขาทำ มวนยาวๆนะใบตองกล้วยท่านก็ถือไปด้วยมวนสองสามมวนนะ จากนั้นท่านก็ไปแล้วก็ กุฏิหลังไหนที่มันว่างๆในวัดบอยแม่ปังท่านก็เดินไปที่กุฏิหลังนั้นที่คนไม่อยู่ ที่มุม สงบ จากนั้นก็ใช้ผ้าอาบน้ำของท่าน ที่ถือไปด้วยนะที่โพกหัวไปด้วยท่านไปที่ไหนท่านจะเอาผ้าอาบน้ำโพกหัวนะ เอาผ้าอาบน้ำโพกหัวไปเลยไปเลยก็ ไปกุฏิหลังไหนที่ชาน ที่ชานกุฏิไม่มีใครอยู่ท่านก็เอาผ้าอาบน้ำกันนั้นปัด เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาปัดขี้ฝุ่นเหมือนกันนะ ปัวปะปัวปะเสร็จแล้วก็ เอาผ้าอาบน้ำปืนนั่นแหละ ปู พอปูที่นั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ท่านคนนั้นเขาว่าสุดผ้าอาบน้ำแล้วผ้าจีวรที่มันขาดทำทำเป็นสองเกลียวที่มันฟันไป ก็จุดไฟแล้วท่าน พอจุดไฟเพื่อไล่ยุงไล่ตัวลิ้นที่วัดดอยแม่ปังมันแปลกนะมีลิ้นนะ พอตกหน้าแล้งอย่างนี้มีตัวลิ้นคันตัวเล็กๆมันกัดคันนะ แต่มันกลัวกลัวสุด ที่ผ้าที่ผ้าสุดเนี่ยมันก็ยากันยุงลักษณะอย่างนั้นนะ แต่สมัยนั้นไม่มียากันยุงนะ แต่มันเป็นผ้าฟันเป็นสองเกลียวแล้วก็จุดไฟ เออพวกจุดไฟมันก็เป็นควันขึ้นมาท่อมท่อมมันมีกลิ่นไงมันกลิ่น ผ้านะ เออมันมีกลิ่นไฟพวกแมลงไม่มาใกล้แล้วท่าน ท่านก็นั่งภาวนาของท่านแล้วป่ะเนี่ย หลวงปู่ท่านตามปกติท่านก็คอเอียงเอียงไปข้างหนึ่งใช่แล้วนะ เวลาท่านนั่งก็คอเอียง อยู่อย่างนั้นแล้วงั้นแต่เราก็ไปมองมอง จอบจอบมองมองดู หลวงปู่ท่านทำอะไรท่านนั่งภาวนาท่านก็นั่ง ของท่านนะ อ พอนั่งเสร็จ นานนะพอนั่งนั่งเสร็จออกมาแล้วก็ ออกจากนั่งก็เหยียดขาแล้วก็ สูบบุหรี่ให้สูบบุหรี่ขี้โยนะ พอสูบบุหรี่ มวนจบแล้วก็ เดินออกมาจากที่นั่งเอาผ้าอาบน้ำพับแล้วก็ โพกศีรษะแล้วก็ เดินออกมาละ นี่แหละ คือหลวงปู่ท่านต้องต้องหามุมหามุมสงบหามุมที่ หลีกเล้น ในการภาวนา มุมไหนเนี่ยแต่ละวัน บางที่ไปกุฏิหลังนั้น บางที่ก็ไปกุฏิหลังนี้ ไปถึงมุมนั้นมุมนี้ท่านก็ไปเรื่อยของวัดในวัดของท่าน เรียกว่าไปนั่งอยู่ที่ ที่ม้านั่งที่มันเป็นที่นั่ง ที่ ปลอดภัยนะไม่ให้มันหงายหลังหรือว่าขมำลงได้ง่ายๆนะท่านก็หาที่นั่งที่เหมาะสม นี่แหละคือการ หาทำเลที่ว่าหาที่นั่งสมาธิภาวนา ไม่ใช่ว่าเราจะนั่งอยู่ในห้องตลอดไม่ใช่นะ เราต้องหาที่ทำเลแต่ว่าที่ยังไงให้ มี อย่างที่ท่านนั่นไม่ให้มีแมลงมารบกวน แต่อย่างพวกเรานั่งทุกวันเนี่ยถ้าเรามีมุ้งครอบนะ เราจะไปนั่งที่ไหนก็ได้ นั่งละปูอาสนะเลยก็ ที่ปลอดภัยเลยก็ปูอาสนะกับมุ้งครอบมันเย็นๆนั่งภาวนา ได้ทั้งนั้นนะ นี่แหละ จากนั้นแต่ว่าการนั่งภาวนาเราต้องตั้งจิตอธิษฐานไว้ในใจว่า ข้าพเจ้าไม่ให้มันเผลอ จะไม่ให้จิตใจออกไปข้างนอกจะให้อยู่ที่กำหนดลมหายใจเข้าออกเท่านั้นในขณะนี้นะ จากนั้นก็เมื่อเราภาวนาจิตใจสงบเป็นพื้นฐานพอสมควรแล้ว จากนั้นก็เมื่อภาวนาจิตใจสงบระเหิด ถอนออกจากสมาธิมาพิจารณา พิจารณาร่างกาย พิจารณา แยกส่วนแบ่งส่วนของร่างกาย เราไปเห็นกระดูกโครงกระดูกที่ไหนที่เป็นรูปภาพนะ หรือว่าเห็นกระดูกที่เขาแขวนไว้ เราก็ไปเห็นกระดูสังเกตดู ให้มันเป็น นิมิตติดตาของเรา จากนั้นเมื่อเรามานั่งภาวนาเราก็กำหนดดูกระดูกโครงนั้นแหละมาเปรียบเทียบกับโครงของเรา เรานั่งอยู่นี่นะ เหมือนกับกระดูกโครงนั้นใช่ไหม อันนั้นเป็นโครงกระดูกของมนุษย์ใช่ไหมโครงกระดูกของคนใช่ไหม เออใช่ เพราะจิตใจได้ผ่านความสงบมาแล้วเนี่ย เมื่อกำหนดดูถึงโครงกระดูกจุดนั้นก็ดูโครงกระดูกของตนเอง พอเห็นโครงกระดูกตนเองเนี่ยนะร่างกายของมนุษย์เป็นอย่างนั้นนะ ร่างกายของเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ไม่ได้แพ้กันเลย แต่อีกสักวันหนึ่งร่างกายของเราเนี่ยก็จะต้องเป็นอย่างนั้นล่ะไม่เป็นอย่างอื่น เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จากนั้นเมื่อพิจารณาร่างกายตัวเอง เสร็จแล้วก็ดูใจท่าน ใจของเราเนี่ยอย่าไปหลงร่างกายว่าจะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายตายไม่เป็นนะใจนะ เห็นไหมนะ ดวงวิญญาณของเขาที่อยู่คลองล่าง โครงกระดูกของโครงนั้น ก็เหมือนกับของเรานี่แหละ แล้วก็มีใจกับคลองล่างโครงกระดูกของเราอีกเหมือนกัน แต่อีกสักวันหนึ่ง เราก็ต้องต้องหนีจากโครงกระดูกของเราอีกเหมือนกันน่ะ ไปหายึดโครงกระดูกอื่นอีก นี่แหละ ในโลกนี้มันเป็นอย่างนี้นะ ตัวของเรานะอย่าหลงนะ ในเมื่อไม่หลงตนเองก็ไม่หลงคนอื่น ไม่หลงสิ่งอื่น ไม่หลงทรัพย์สมบัติไม่หลงยศถาบรรดาศักดิ์ไม่หลงยศ ญาติโกโหติกาพี่น้องไม่หลงใครทั้งหมด เพราะอะไร เพราะขนาดร่างกายยังไม่ใช่ตัวตนของเรานะ อีกสักวันหนึ่งเราจะต้องไป เกิดในสถานที่ต่างๆ หลวงพ่อยังเคยพูดว่า สมัยไปเกิดเป็นพม่า ก็เกลียดไทย แต่พอมาเกิดเป็นไทยเลยก็เกลียดพม่าลักษณะอย่างนั้นแหละ เอออันนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าเรา ในโลกนั้นมันพร้อมที่จะไปเกิดได้ทุกสถานที่ทุก ตัวสัตว์ตัวทุกตัววิญญาณใจของเรา กรรมเป็นผู้จำแนกกรรมเป็นผู้พาไป ถ้าเราทำกรรมดีกรรมดีจะพาไป ถ้าเราทำกรรมชั่วกรรมชั่วก็จะพาไป นั่นแหละท่านจึงให้ทำแต่กรรมดีคิดดีทำดีพูดดีกรรมคือการกระทำให้พวกเราทำกรรมดีนี่แหละให้ภาวนาให้ดูใจของตนเอง แต่เมื่อจิตใจของเราเข้าสู่ความสงบ เนิ่ง สงบนั่นแหละ เป็นสมาธิ อันนั้นแหละคือเกิดญาณทัศนะเกิดฌานในความรู้สึกความสงบนั่นนะ ถ้าตายในความสงบนั่นแหละตายที่อยู่ในสมาธินะไปเกิดเป็นพรหมนะ ถ้าว่าผู้ใดก็ตาม ตายในอานิสงส์ทานอานิสงส์ศีล อานิสงส์ประกอบคุณงามความดีอันนี้ไปสู่สวรรค์นะ ไปสู่สวรรค์ แต่ถ้าว่าเราชำระกิเลสได้ รู้แจ้งเห็นจริงในระดับ เป็นมาตรฐานเป็นพระโสดาบัน อันนั้นเกิดเป็นพรหม หรือจะไปเกิดสวรรค์ก็ได้เลือกเกิดได้ เลือกเกิดได้ จะสวรรค์ชั้นไหนก็ได้แต่จะต้องมาเกิดอีก หนึ่งชาติสามชาติเจ็ดชาติแต่ไม่เกินอันนี้คือพระโสดา พระสกทากาเกิดชาติเดียว พระอนาคาไม่ลงมาเกิดในพื้นมนุษย์โลก พอมรณะ ไปแล้วไปสู่อยู่อยู่ชั้นพรหม ชั้นพรหมชั้นสุตวาสห้าชั้นที่ รองรับพระอนาคามี คือพรหม อวิหาอัตปาทุตสาทุตเสียกนิฐานี่คือผมห้าชั้น จากนั้นเขาไม่ลงมาเหยียบแผ่นดินอีกเข้าสู่นิพพานไปชำระ กิเลสคือ อวิชชา ตัวนั้นอ่ะ คือตัวหลงยังหลงอยู่ความหลงยังติดอยู่นิดๆไม่มาก แต่ขึ้นไปก็ชำระความหลง ตัวอวิชชาอยู่ ในชั้นพรหมห้าชั้นนั้นจากนั้นก็เข้าสู่นิพพาน ไม่ลงมาเกิดอีก นี่แหละ ขั้นตอนในการประพฤติปฏิบัติธรรม ให้พวกเราทุกๆท่าน การทำความดีระดับหนึ่งมันก็ได้ระดับหนึ่งเหมือนเราเราเรียนหนังสือนั่น เราเรียนกก จบประถมสี่เราจะทำงานขีดความสามารถขนาดไหน จบมหนึ่งมสองมสามจบจบปริญญาตรีโทเอก แล้วได้ขนาดไหน นี่การประพฤติปฏิบัติธรรมก็คล้ายๆนั้นเหมือนกันนะแต่ตามไม่จริงก็ ความสามารถของเราเนี่ยแต่ละคนเนี่ย ไม่เหมือนกันอันหนึ่งก็คือบุญวาสนาบารมีเก่าอีก เหมือนกับ ได้บารมีมาอยู่แต่มาเกิดภพนี้ชาตินี้เนี่ยกรรมเก่ากำลังเล่นงานให้ผล อันนี้มันก็ตกทุกข์ได้ยาก แต่พอ ผลกรรมเก่า ไม่ให้ผล กรรมใหม่ที่สร้างบารมีมาแล้วเข้ามาประคองนะ มันก็พังงาดขึ้นมาอีกได้อีกเหมือนกัน เพราะนั้น ท่านจึงไม่ให้ ดูถูกเหยียดหยามคน เพราะอะไรเพราะ กรรมคือการกระทำในอดีตชาติบางทีมัน ให้กรรมต่างต่างกรรมต่างวาระกันนะ เมื่อกรรมชั่วให้ผลมันก็ตกต่ำ เมื่อกรรมดีให้ผลมันก็พังงาดขึ้นนะนี่แหละ กรรมดีกรรมชั่วพร้อมที่จะให้ผลกับพวกเรา ทุกๆท่านเพราะนั้นท่านจึงว่า กรรมชั่วจะคิดทำเลยดีกว่านะทำแต่กรรมดี ถ้าทำกรรมดีกรรมดีให้ผลพวกเราจะมีแต่ความสุขความเจริญเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ การภาวนาก็อย่างที่ว่านั่นนะ อันนั้นคือ ต้นตอหรือหลักใหญ่ของพระพุทธศาสนาเลยล่ะเรื่องภาวนานะ เรื่องทานเรื่องศีลเนี่ยเป็น ปีก ง่าสาขาของมัน ของคุณงามความดีแต่เรื่องภาวนาเนี่ย ต้นเง่าของการภาวนาเพราะพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยนี่แหละท่านภาวนานะ เพราะนั้นท่านจึงให้ภาวนาเนี่ยเป็นหลัก แต่อานิสงส์เหล่านั้นคืออานิสงส์เสริม เสริมให้ภาวนาเนี่ยเป็น เป็นหลักเป็นแหล่งขึ้นมาแต่ถึงยังไงทั้งสามอย่างทานศีล เราก็ทำเราไม่ใช่ว่าเราจะไม่ทำ อย่างองค์หลวงตานะ ท่านภาวนาเป็นแล้วท่านภาวนาได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วทำไมท่านจึง เสียสละจันถึงทานท่านทำเป็นตัวอย่างให้กับพวกเรา ท่านบอกว่ามันปราศจากไม่ได้นะ เออเหมือนกับไม้มันจะมีแต่แก่นอย่างเดียวได้ยังไงมันก็ต้องมีเปลือกมีต้องมีคำพีกับพีนะ เออมันยังค่อยมีแก่นนะ เพราะท่านเพราะนั้นท่านจึงทำตัวอย่างให้กับพวกเราได้เห็นได้ดู เรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาแต่ถึงยังไงก็อย่าให้ คนอื่นเดือดร้อน ทำเหมือนเมื่อเมื่อมันมีมาก็ทำ ทำมันไม่มีมาก็จะเป็น เน้นหนักอย่าไปทุกข์กับมันโอ้เราไม่มีของทานไปทุกข์กับมันก็ไม่ใช่ เรารักษาศีลก็ได้ เมื่อเรารักษาศีลไม่บอกเอานั่งภาวนารักษาศีลกับภาวนาเนี่ย นี่แหละเลิศประเสริฐแต่เมื่อเรามีทานแล้วเออทำเอาเราต้องทำ ถ้ามันมีแล้วไม่ทำมันก็ไม่ถูกอีกเหมือนกันนะ เออเพราะอะไรเพราะมันไปด้วยกัน เออเหมือนกับไม้ไม่มีเปลือกอย่างนั้นนะ มีแต่กับพีกับแก่นมันจะได้ยังไง เผลอๆมันจะไม่มีแก่นอีกต่างหากเพราะไม่มีเปลือกนะ เพราะนั้นอาศัยกัน นี่แหละการสร้างคุณงามความดี มันเป็นลักษณะอย่างนั้นนะให้พวกเราสังเกตใช้ปัญญาเถอะนะทบทวน ในสิ่งที่พวกเราก็ทำสรุปแล้วก็คือ ประกอบคุณงามความดีนั่นแหละ สั่งสมบุญกุศลการเสียสละ ร่างกายการเสียสละกำลังกำลังกายกำลังทรัพย์ ล้วนแล้วจะเป็นคุณงามความดีของพวกเราทั้งหมดนั่นนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรในตอนนี้นะ สัพพะโรคาวินิมุตโต
สัพพสันตาภวาจิโต สัพพเว รมติกันโต นิบุโต จตุวังภวาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินาสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทิ พายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสั พพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต